ผมบริษัทอาวนานะครับ ขายปั๊มยี่ห้อแบรนด์ APP และ m c k l a r e n นะครับ อันนี้จะเป็นพวก booster ปั๊มนะครับ ที่เป็นปั๊มสแตนเลส อุปกรณ์ทุกอย่างที่โดนน้ำจะไม่เป็นสนิมนะครับ แล้วก็จะมี นี่นะฮะข้างในเห็นไหมฮะจะเป็นสแตนเลสแท้ แล้วก็ข้างห้องหัวฉีดจะเป็นโรนิลนะครับ ตัวนี้จะเป็นครึ่งแรงสามารถส่งสูงได้ 4 ชั้นเลยนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น 1 แรงนะครับ และสวิตช์ผมตัวนี้จะมีระบบ เป็นสวิตช์ของสเปนนะฮะ มีระบบกันน้ำแห้ง เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ นี่ครับปั๊มจะขึ้น A01 นะฮะแปลว่าเนี่ยปั๊มจะเช็คว่าน้ำไม่มานะครับ นี่จะเป็นปั๊มหนึ่งแรงสามารถส่งสูงได้ 5 ชั้นเลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ถัดมาด้านนี้จะเป็น booster ธรรมดานะครับ ที่ จะเป็นสวิตช์ธรรมดาที่ใช้กับสามารถส่งสูงได้ 5 ชั้น ตัวนี้จะมีปริมาณน้ำ100 ลิตรเลยนะครับ ส่วนอีกตัวนึงจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยตัวนี้จะ 170 ลิตรเลยนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นสวิตช์ของเราที่เป็นระบบกันน้ำแห้งนะฮะที่ต่อ สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ จะใช้เป็นสวิตช์ธรรมดาก็ได้หรือสวิตช์กันน้ำแห้งก็ได้นะครับ ครับขอบคุณครับ แค่นี้ไหม